อุ้ยตัวผู้หญิงดอกนี้ 3,840 บาท โอ้โห นานๆทีจะได้ตัวนี้มานะทุกคนนะ โอเค รอบนี้ 3,840 บาทนะคะทุกคน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมความรุ่งเรืองแบบตะวันออกนะคะทุกคนในค่าย PG นะคะทุกคนนะชื่อภาษาอังกฤษมันอ่านว่าอะไรไม่รู้ช่างมันนะทุกคนนะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเกมนี้กันแหละทุกคนนะทุนที่เราเอามาวันนี้นะคะหลักร้อยกันอีกแล้วนะคะทุกคนนะเอามาหลักร้อยกันอีกแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะส่วนเพื่อนคนไหนที่แบบว่าอยากให้รีวิวเกมไหนเป็นพิเศษนะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะคะเพื่อนๆนะเว็บที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะก็คือโปรโมชั่น 100% นั่นเองนะคะฝาก100รับ100ฝาก200รับ200ฝาก300รับ300ฝาก400รับ400บาทกันไปเลยนะคะทุกคนนะไปเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุนที่เราเอามาวันนี้นะอยู่ที่100บาทนะคะทุกคนนะทุนแค่100บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่งบน้อยทุนน้อยเลยนะคะคลิปนี้เนาะ ช่วงนี้ก็จะเล่นแต่แบบว่าทุนน้อยๆกันนะทุน50บ้าง75บ้าง100บ้าง200บ้าง300บ้างไม่เกินนี้นะคะทุกคนเนาะสำหรับเพื่อนๆที่งบน้อยทุนน้อยนะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็เข้าใจแหละทุกคน มา เดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มปั่นจากเบ็ด12บาทกันเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ โอ้กดรอบแรกเข้ามา7บาทนะเพื่อนๆ เจเอ้ยโอ้โห scatter มา2ทุกคน scatter มา3แล้วอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเท่านั้นอีกตัวเดียวมาหรือเปล่ามาหรือเปล่า โอ้โหสวยๆดอกนี้นะคะ scatter เข้ามาทุกคน มาดิมันต้องอย่างนี้307บาทนะคะเพื่อนๆนะบอกแล้วถ้าเราปรับ bet สูงขึ้นปุ๊บถ้ามันแตกมันก็โอ้โหได้มาตั้ง559บาทเลยเข้า free game อีกต่างหากนะคะ bet 12บาทนะเพื่อนๆโอ้โหมาดูกันว่าเราเนี่ยจะได้กำไรหรือเปล่านะคะทุกคนนะ มา8หมุนฟรีนะคะตัวคูณเริ่มจาก8นะคะทุกคนนะ bet 12บาท คูณ8ไป76บาท โอ้โหมาอีก48เปิดแรกได้มา124บาทนะคะทุกคน คูณมาด้วยคูณ10ไปดอกนี้96บาท คูณ10ไป6บาท10มา18บาทนะเพื่อนๆ โอ้โหคูณมา free spin ก็เพิ่มด้วยนะคะทุกคน คูณ12ไป J โอ้โห โอ้ยดอกนี้มา518บาทเลยนะคะทุกคนนะ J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  มาคูณ12ไป532บาท มาอีก446บาทนะคะเพื่อนๆตัว K ต้องมาแล้วจังหวะนี้ สวยๆดอกนี้72บาทนะคะทุกคนโอ้โหรางวัลก้อนโตเข้ามาซูเปอร์เลยแหละนะทุกคนนะ1,569บาทนะคะเพื่อนๆ หมดหรือยังจ้าหมดหรือยังนะคะทุกคนนะมาเหลืออีกหนึ่งรอบ10คูณ12ไป28บาท โอเครอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนรอบสุดท้าย คูณ12ไปอีก158บาทนะคะดอกนี้ตะกร้าส้ม โอ้โห โอเคทุกคนก็จบไปที่2,016 บาทนะคะเพื่อนๆนะ2,016 บาทนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนนะทุนมา100บาทนะคะตอนนี้มีอยู่ 2,600 แล้วนะคะก็จะขออนุญาตปรับเป็น bet 60 บาทเลย ขอปรับเอ้ยอย่าบอกนะว่าปรับ bet ปุ๊บ เข้า scatter เลยโอ้โหทุกคน ได้มา10 free spin เลยนะคะเพื่อนๆปรับ bet 60ปุ๊บคือเข้าเลยอ่ะทุกคน มางั้นเริ่มเลยดีกว่านะคะเพื่อนๆ อึ๊บคูณ10ไป120โอ้ยเข้ามา240บาทนะคะทุกคน เจมาคูณโอ้โหได้คูณมาเพิ่ม free spin อีกต่างหากทุกคน เข้ามาดอกนี้คูณปึ๊บ420บาทนะคะ ตัว A มา420บาท โอ้โหทุกคนมันเข้าโหดเกินนะทุกคนตอนนี้นะคะได้มา840บาทเลยนะคะเพื่อนๆ คูณไป576บาท A มา192 Y มาคูณ16ไป384บาท โอ้โห คูณ16ไป576บาทนะคะเพื่อนๆ คูณ16ไปเข้ามาอีก480บาทนะคะทุกคน โอ้โห คูณ16มา 1,056 บาท คูณ16ไป48 บาทอีกทุกคนโอ้โหย มาไม่หยุดมาไม่หยุดนะคะ อีก2รอบสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ อุ้ยตัวผู้หญิงดอกนี้ 3,840 บาท โอ้โหนานๆทีจะได้ตัวนี้มานะทุกคนนะ โอเครอบนี้ 3,840 บาทนะคะทุกคน ก็ปิดไปที่ 8,424 บาทนะคะทุกคนนะโอ้โหทุนมา100 บาทตอนนี้มีอยู่ 11,000 งั้นเดี๋ยวเราเลิกเล่นแค่นี้เลยก็แล้วกันนะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากมาลองเล่นในคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปสมัคร user กันได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย